เดี๋ยวมื้อสิเปลี่ยนรหัสไวไฟให้เบิดนี่
อิหยัง
สิเปลี่ยนรหัสไวไฟให้เบิดมื้ออื่น
เอิ้นหยัง เอากลับรถ เพราะว่าเอากลับรถมันเย็นแค่นั้น
มันได้เย็นแค่ยามนี่แหละ ขอให้พี่ด้วย
พี่กุ้ง น้องอยากนอน
หือ
น้องอยากนอน น้องหิวข้าว
ข้าวก็บ่กินล่ะ
ได้ยินอยู่
ว่าสิกลับบ่ สิกลับบ่เนี่ย
อย่าตัว ขอหน่อยได้ไหม รู้อยู่ว่าซ้อกุ้งมีรหัสไวไฟ
อ้ายเป็นคู่ที่ฟ้าส่งมาให้
ซ้อกุ้งมีรหัสไวไฟใช่ไหม ไม่มี รู้อยู่ว่ามี ต้องเสียรายเดือนใช่ไหม
เสียรายที
เสียรายที จัดไปฟิล์มน้อง เพื่ออ้าย เฮ็ดเพื่ออ้าย
มันต้องเป็นน้องเว้าอะ อ้ายต้องเฮ็ดเพื่อน้อง
ฮะ
แม่นบ่ การเกิดเป็นอ้ายคนแล้ว มันสิให้น้องเสียสละเนี่ย การเปิดเป็นพี่ พี่ต้องเสียสละให้น้อง ไม่ใช่ต้องให้น้องเสียสละให้พี่
เสียสละเป็นบุญ
เคยบ่ อย่าให้เว้าฮอด มันบ่ดี เว้าออกมาผ่านกล้องมันบ่ดี ปกติคือการเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง สักทีสองทีมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายขนาดนั้น
ผมว่ามันน่าจะเสียหายหนักนะ
แล้วแต่ ก็ไม่ต้องเอาก็แค่นั้น เนาะ ชมพู่ โอ้ย ชูใจ
ฮะ นั่น บอกผิดบอกถูกแล้วบัดนี้
ช่วงนี้ช่วงพักนะคะ โปรดเข้าใจ ช่วงคลายเครียดพักผ่อนค่ะ ซ้อกับพักผ่อนคือกัน เมื่อกี้นี่ปวดหัวกับห้องชุดมา
ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับน้องฟิล์มกับผม ซ้อกุ้งสิเลือก
บ่เลือกทั้งคู่จ้ะ
บ่สิเลือกไผไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อันหนึ่งกับลูกเนาะ อันหนึ่งกับผัว ก็สิไปเลือกลูกก็บ่ได้แล้ว ลูกกับผัวมันแตกต่างกันเยอะนะ ใช่ไหม อันนี้กับฟิล์มนี่คือลูก ส่วนฟลุ๊กก็คือผัวไง แม่นบ่ลูก เออ ลูกก็คือลูก ผัวก็คือผัวตั๊ว มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ นี่ไม่กินลูก นี่ต้องกินพ่อมันอย่างเดียว เง่งบ่
งง
อ๋องงโอ้ยงง บอกแล้วว่าตลกสาวน้อยนั่น บ่ได้กินฉัน ขึ้นไป5 บาท10 บาทกูเล่นเบิด
เป็นทุกอย่างแล้วใช่ไหม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ปีนั้นแม่นแบกเทียนนะคะ แบกเทียนไปเขาสีน้ำตาเทียนใส่เจ้าของ
เก็บทุกอย่าง
ปี58แบกเทียนเป็นอันสาวดอยแบกเทียนไปให้เขาเจ้าจุดเทียนพอจุดเทียนแล้วเขาก็ซิดน้ำตาเทียนใส่เขากระโดดหนีไปนี่
ลงทุนสร้างเนาะ
อดีตครับ
ลงทุน
งานคืองานเวลางานคือเวลางาน
ไม่มีเขาเอิ้นว่าหยังก่อนไม่มีสตันท์ไม่มีตัวแสดงแทน ไม่ใช้สลิงนะครับ
ตอนนั้น ตลกเพิ่นขาดเพิ่นก็เลยว่าเออเอากุ้งขึ้นแทนเพิ่นแน่มื้อนึงเอาขึ้นก็ขึ้นบ่เป็นหยังครับ
มือหนึ่ง
กะสรุปแล้ว
เบิดฤดูกาล
เบิดฤดูกาล
เพิ่นบอกว่ามือหนึ่ง
เพิ่นบอกขึ้นแทนมื้อนึงครับ ฟ้าวลงจากเต้นแล้วเนาะเต้นแล้วก็ฟ้าวเต้นสปอนเซอร์สปอนเซอร์แล้วแล้ว จบสปอนเซอร์มาฟ้าวเปลี่ยนสุดไปขึ้นเลยไอ้ตลกต่อจากเพิ่น ลงตลกแล้วแล้ว คือฟ้าวขึ้นมาแบกบายศรีเพลงวัฒนธรรมต่อครับพี่น้อง ปีนั้นน่ะปีนั้นจำได้ว่ามาแบกเสลียง โอ้ย กูอยากบีบสิวมินิเดสุโด สะออนสิวเด้ นอนก็นอนเบิดคืนน่ะจะบีบสิวเด้ อาจารย์ธวัชชัยฉิมใหม่ อาจารย์ธวัชชัยสิมใหม่ ไปเอาพัสดุอยู่ที่ร้าน น้ำด้วย ถ้าไม่เอา อีซอกุ้งจะเอาไปแดกแล้ว ว่าบ่แซ่บว่าบ่ม่วนเด้อจ้าพี่น้องฟังเอาคันบ่ฟังก็อุดหูเบิ่งแต่รูปซื่อๆ
นี่นะครับสโลแกนของซอกุ้ง อีกอันหนึงคือหยังก่อนครับ
งดดราม่า
ด่ามา
งดเปรียบเทียบนะคะ ด่ามาด่ากลับไม่โกงค่ะ
จะมีคำพูดแบบนี้ตลอดนะครับ ทุกคลิป
ทุกคลิป คลิปใดข้อยบ่เว้าแสดงว่าคลิปนั้นข้อยฟ้าว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุมทุกคนครับผม
กินหยังบ่มื้อแลง หมูปิ้งเอาไว้รอบดึกมาม่ามีอยู่ดอกมาม่ามีไว้คลิกอยู่ สั่งหมูปิ้งไว้ให้ โอ้ยเฮ้ยกินหยังมื้อแลง นมบ่วะให้ได้ออกไปอยู่ นมก็ง่ายเด้อล่ะเมื่อคืนเขาแต่ว่ามีนมบ่ได้ออกไปไสฟ้าวให้อยู่แต่เรือน แล้วค่อยไปเหมานมมา กิน20พอกิน25นะมันเหลือกินแม่นบ่ กิน20น่ะพอดีกิน หรือว่า25 งงหยังนี่ ถามนี่งงหยัง สิกิน 20 หรือกิน 25 ฮะ
20 ก็ได้
20 มันสิบ่เหลือหั่นนะ มันสิพอดีกิน พอดีเบิด พอดีอยากกินอีก แต่ว่า 25 มันเหลือจะได้ก็เหลืออยู่ 10 บาท เหลือมัน 10 บาทน่ะ เอาบ่ เอาบ่ ฮะ เอานมบ่มื้อแลง นมจากเต้าเราคั้นเองไหม ซ้อมดึกนะ วันนี้ดนตรีสดนะ ฮะ ฮะ ใครจะไปเป็นหมู่เธอ บ่ให้เป็นหมู่เธอดอก
เดี๋ยวพี่ไปหาอยู่ข้างนอกก่อน
ใครจะมาเป็นหมู่
เอา
เอาค่ะ
อย่าลืมว่าวันนี้ซ้อมดึก
เออ วันนี้ซ้อมดึกนะ
ไอ้หนูไปหาน้องมานะก่อนนะคะ
ไปก็ไปสิ เกี่ยวอะไรกับพี่
จะไปทำคลิปก่อน
เอา พี่น้องฝากต่อด้วยจ้า น้องชูใจสิไปหาน้องมานะแล้ว ฝากไปเบิ่งคลิปน้องชูใจ ลำเพลิน Official นะครับผม พี่น้องบ้านฮักจากน้อง บ้านฮักน้องชูใจ อย่างวะ ครบ 10,000 ซับสไครบ์แล้วนะคะ
แม่นค่ะ ขอบคุณ
อันหมื่นท่านนะ กรุณามากดติดตามซ้อกุ้งแน่ สิได้เห็นหลายกว่านี้เด้อ น้องชูใจบ่ค่อยถ่าย ซ้อกุ้งถ่ายคู่อันนะจ๊ะพี่น้อง สิเห็นแบบว่าเพอร์เฟกต์มากๆ
บูดหน้ายูก็อยู่
หน้าบูดหน้ายูอยู่ช่องนี้เด้อจ้า ถ้าเบิ่งน้องชูใจตกตึก
ชูใจยิ้มแน่สันยิ้ม
บ่แม่นชูใจตกตึกนะ เห็นว่าตกส้นสูงหั่นนะ แบบย่างไปลบความไอ้
โอ๊ย
คือความคุบกบนะ
โอ๊ย
คุบกบ คุบหนูกาข้างหน้าดังบึบเลยไหม สิได้เห็นแน่นอนเด้อ ฝากช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official กับ FC น้องชูใจด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ หาน้องมานะก่อนค่ะ
ไปเลยจ้า โอเค บ๊ายบาย ฝากแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ของท่าน เท่ากับข้าวหนึ่งเม็ดของซ้อกุ้งนะคะ ช่องนี้งดดราม่า งดเปรียบเทียบนะคะ ด่ามาด่ากลับไม่โกงกันนะคะ รักกัน สวัสดีค่ะ